ศุภชัยใจเด็ดกองหน้าตัวเก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสเต็ปแดนม่วนม่วนฉลองประตูเกมเยือนสุโขทัยในศึกไทยลีกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ค้างคาวไฟสุโขทัยเปิดสนามทุ่งทะเลหลวงพ่ายปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสาม จากการทำประตูของโจนาธานโบลิงกีนาทีที่ สี่สิบห้า ศุภชัยใจเด็ดนาทีที่ แปดสิบเอ็ด และพีรดลฉ่ำรัศมีนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ เกมดังกล่าวในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด ศุภชัยใจเด็ดกองหน้าตัวเก่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฉลองประตูขึ้นนำสุโขทัย สองต่อศูนย์โดยท่าเต้นเพลงที่กำลังมาแรงอย่างเพลง Stand By หล่อจากวงลูกทุ่งน้องใหม่นิวคันซี่โดยประตูดังกล่าวถือประตูที่ สิบเอ็ด ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้รั้งอันดับ สอง ร่วมดาวซัลโวรีโวไทยลีกตามหลังดานิโลอันเวสอันดับหนึ่งจากชลบุรี เอฟ ซี เพียงหนึ่งประตูสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย